ครับวันนี้จะมาสอน take profit stop loss เป็นจะเป็น indicator หรือเรียกว่า อี เอ ก็ได้นะครับ แต่แต่มันจะเป็น อี เอ ซะมากกว่า แล้วก็ตัว clock หรือนาฬิกานับถอยหลัง โอเค เดี๋ยวมาสอนการติดตั้งนะครับ ตอนแรกเราก็เปิด เอ็ม ที โฟร์ ขึ้นมาครับ แล้วเข้าไปที่แฟ้มข้อมูล Open Data Folders เอ่อไปที่ เอ็ม คิว โฟร์ Expert นะครับ เห็นไหมครับ มันไม่มี ที พี เอส แอล ที พี แล้วก็เข้าไปในโฟลเดอร์ที่เราเก็บไว้หรือว่าดาวน์โหลดเก็บไว้ นี่ครับ นามสกุลเขาให้สังเกตที่นามสกุลครับ ผมมี สอง ตัว ตัวนี้จะเป็น อี เอ็กซ์ โฟร์ นี่จะอยู่ใน Indicator ให้จำไว้นะครับ ถ้าเป็น เอส คิว แอล โฟร์ เนี่ย source file จะอยู่ใน Expert Advisor แล้วก็ copy ไปครับ copy แล้วก็ไปใส่ไว้ใน เอ็ม ที โฟร์ นะครับ เสร็จแล้วครับ แล้วก็กลับไปที่ Indicator ตัวนี้ B clock เห็นไหมครับ ในการนับถอยหลัง ตัวนี้จะต้องมี อี เอ็กซ์ โฟร์ หรือ อี เอ็กซ์ สี่ file เนี่ย อยู่ข้างหลังเนี่ย copy ตัวนี้ไปจะไปอยู่ใน indicator copy แล้วก็ไปปะไว้ paste ลงใน indicator แฟ้ม folders ผมพูดภาษาอังกฤษสลับภาษาไทย โอเค เสร็จแล้วครับ เราก็ปิดไป ปิดไปทุกอย่าง เสร็จ ปิด เอ็ม ที โฟร์ ไปด้วยแล้วเพราะว่าเราต้องเปิดมันขึ้นมาใหม่ เข้าไปในเอ่อ demo เอ็ม ที โฟร์ อยู่ในตัวนี้ที่ผมดาวน์โหลดมามาแล้วครับให้สังเกต โอเค เข้าไป คราวนี้ก็มาติดตั้ง เราก็จะเข้าไปติดตั้งมันลงไป สมมุติว่าเรามี template ใด template หนึ่งยกตัวอย่างเช่นเรามีตัวนี้ยกตัวอย่างว่าเรามีผมใส่ Spartan เอฟ เอ็กซ์ เข้าไปนะครับ เป็นเป็น template ของ Spartan เป็น candle แล้วกันอ่ะ อันนี้ผมจะใส่ ที พี stop loss take profit ก็ต้องไปที่ Navigator Navigator ตัวดาวกับตัวแฟ้มเนี่ย ถ้าใครบางคนเปิดขึ้นมาแล้วมันปิดอยู่ก็เปิด Expert Expert Advisor บวกเนี่ยให้มันจะแยกมาว่าเรามี อี เอ ตัวไหนอยู่ในนี้บ้าง เราก็ดูที่ ที พี เอส แอล Take Profit Stop Loss ก็ double click ก็ได้หรือว่าจับลากออกมาก็ได้เนี่ยลากออกมาอ่าเสร็จปุ๊บให้เช็ค อันนี้เช็คแล้วครับ ตัวนี้ฮะ allow D L L import สี่เช็คเห็นไหมครับ สี่เช็คตัวนี้ต้องมี สามสิบห้า ก็คือ สามจุดห้า pip นะครับ ถ้าคุณอยากได้ ยี่สิบ pip กูก็ต้องใส่ สองร้อย เพราะว่านี่มันเป็น สองร้อย จุดก็คือ ยี่สิบ pip อ่า stop loss จะเอาเท่าไหร่ สองร้อย ก็เป็น สองร้อย pip เอ้ยยี่สิบ pip ถ้าไม่เอาอะไรเลยไม่เอาไม่เอา stop loss ก็ใส่ ศูนย์ มันก็จะไม่มี stop loss โอเค แล้วก็คลิกโอเค มาแล้วครับ ลืมไปบอกว่า auto trading ตัวนี้ต้องสีเขียวนะครับ ถ้าสีแดงตัวนี้จะกลายเป็นหน้าบึ้ง เห็นไหมครับ ถ้าเรากดคลิกสีเขียวปุ๊บ ตัวนี้ก็จะยิ้ม ถ้ายิ้มแสดงว่าทำงาน อ่านี้ได้มาแล้วหนึ่งตัวก็ ที พี เอส แอล การตั้งค่าก็ตามนี้เอ่อโอเค ต่อไปก็จะเป็นนาฬิกากับนับกลับหลัง B clock เนี่ยมาแล้วนะครับ เหมือนกันเช็ค สองตัวนี้ เปลี่ยนสีผมชอบใช้สี gold อ่าอย่างอื่นก็ตามนั้น all time frame show in data windows คลิกโอเคครับ มาแล้ว สองจุดสี่หนึ่ง แล้วมันก็จะนับถอยหลังไปเรื่อยๆไหมสามสิบเจ็ด อยู่ที่โบรกเกอร์ด้วยครับ ถ้าโบรกเกอร์แบบ Data วิ่งช้ามันก็จะไม่ มันจะก็ไม่นับทีละวินาที บางครั้งก็นับบางครั้งก็ไม่นับอยู่ที่ตลาดแค่นี้ครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้า